คิดโถแล้วเจ๊ดยดโเด้วยมันยัไล่ะมันจัดยังไงอ่ะคนโถคนโถคนจัดคนโอ่ะกดคนโแล้วก็ไอ้มัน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 อะไรกันนี่มีไงพวกพี่ชี้มีพี่ชี้เนเ้งไงล่ะมะช่วยเอนตายเองเกอย่างวะสารังคา ใครเขาไม่ใส่เสื้อผ้าไว้ยี่ใส่เก็ไข่ตัวนี้รวยเอาเงินไปซื้อไข่มุกหมดเหรอได้แบบว่าอยากได้สร้อยไข่มุกใหม่เจ๊เคยแบบก็ต้องขายอ้อยขายขโมยสร้อยยิงยิงยิงเองก็ลำบากยิงเองก็ลำบากกินมุกเองก็ลำบากไม่ดุกอยดไปไ่อยดดไปไม่ด หญิงเงาตลบ่ยใหมหมดแล้วอย่าทำสมทุกไอตอต่อยกูเทไวพอต่อยต่อยเ้ยอย่าทำไก่ไก่ไก่เจ็บใครมาเปิดกระเป๋ากูไอ้สัดไอ้ของไอ้ของไองของกินม่ได้เลยไอของนม่ได้นี่กานี่การอมเฮ้ยขึ้นดขึ้นด ไอ้งอ่งไอ้งอ่งมึงขโมยของะไรกระเป๋ากูเฮ้ยเอากดพินเอ้าคือเราจะโยนเพื่อนลงยังไงวะทำไมเราเป็นโดนลงไปด้วยวะเราจะโยนเพื่อนทำไมอะโยนศัตรูดิไม่โยไม่ใช่โยนเพื่อนโยนโยนศัตรูอะมมึงเอางี้ยซสิจิ๋มมันจิมมันจิมไม่จิม ไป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 ไไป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 ไไปไไปไไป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 ไไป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  สล็อตสล็อเขาขายทุกอย่างไปหมดเว้ยซื้อแต่ใส่ไข่บวบมาใส่ซีนทำไมเขาเล่นกันเก่งจังเลยวะเราเราเราเน้นฮาร์ไรจ์เราเล่นฮาเราเราเน้นรีบตกแล้วก็มาหัวเราะเพื่อนเยอะ

มาี่พี่จอมึงัวมานี่ยพี่จอหมึงทำตัวยอะชอบชีบอ่ะมึงชอบฟีชีเอ้ยเ้ง่อย่มึงต้องโยนแบบนี้โยนแบบนี้ติ๊อุ้ยอ้อ้อ้เดือดสุดมาเลยมือดิดือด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 เดืออดรับจับล้วจัอ้ใละลา ไปนะได้ปไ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 ป้ปไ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 ปยปไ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 ยปไปไป